ยี่สิบสี่บาท
ก่อนหลังจากที่ เสร็จการเสร็จงานครับก็ตามประเพณี
แม่อยู่ไรก็บอกเด้อ
ก็จะ
อืมอยู่ไรก็อันนี้ยังน้ำแดงมาอ้อยกุมารเด้อนี่
เส้น เตา
มุย
ภาษาเขมรก็จะเส้นจังกราน
ห้อง
เส้นจังกราน
คุยห้องแจ้งแพะโคกเอาเอาเออสาธุ
ยกให้กับแม่ครัว
เจ้าที่เด้อ
ก็อย่าได้พบได้เจอ
กรานกระเดลคนเจ้ากีเลี้ยงโอ้ยซีเจ้าเด้อไงแน่
งานอย่างนี้อีก
แต่กระดาวได้กระดาวจืงเบียร์มือ
ควร
เพราะร้อนมือร้อนเท้า
ขวดน้ำแดงมือขวด เบียร์บนวัด ตามไฟบวน
อ่า มันเป็นของร้อน
ลืม มัดนกบวน
อ่าเส้นเตา
ความมาแก๊กของแกราบายกี
เอองูดาอ้อยเฮ้ย
พักกีอ้อยซีอ้อย
ยกให้
อ้อยมาซีมา
เฮ้ย
ครูบาอาจารย์
จอกเด้อเอาแอดเอาจ้า
อ่า
ไม่เจ็บก็ได้
ได้กินได้รับประทาน
คนเจ้า เอาบางคน เจ้าเฮ้ย
อ่า
anh cứ tia gió anh che krok ôi krok nhọ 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 nhọ
ก็ จะมี เงินของเส้น ยี่สิบสี่
rồi buồn rmet rep
บาท ค่าครูค่าคาย
rep buông ta lương cái đen thấy in cha ơ
แล้ว ก็เหล้าเบียร์ อาหารกับข้าว
nào là
อ่าข้าว
đinh lư cục nia
แล้วก็
thôi lư cục nia mà bằng bông qua mau qua bông qua
เออ
น้ำอบน้ำหอม
ôi mà si mà chọc thằng nia đơ tinh tâm lương đinh con cháu thơ ôi
เส้นให้รู้ว่าลูกหลาน
chung cháu thôi cha là
ทำอะไร
búa
เจ้าเอามาปรับเ
nó hơi
ให้อยู่เย็นเป็นสุข
si mà chọc lư bên mắt
จึงก็จักจุ่ม
chung
มัน
สู้ไอ้คนเจ้าคนทุกคนเงียบตั้งแต่เป็นไงเนี่ยเจ้า เฮยยกยก
ก็
ไม่ใจมอบังเลียด
ขอ ให้หมด
ดัง
ทุกข์หมดโศก
ไงเนี่ยเจ้าเด้อ
อาสาธุ
เจ็บជើងเด้อแม่ก็เดลตาก็เดลเปาะตัวก็เดลก้อยอินก็เดลก้อยก้อยก้อยเมาก้อยมะนะ ยกลุงเบนยกรากมอเจ้า คำดูเทียนหนูหนูแปดที เรียกเออนูด่านู
ทั้ง เตา
เออเรียกเรียกพักอ้อยเท่
ผ้าขี้ริ้วทั้งหวดทั้งหม้ออะไร
เรียกกระจมพักเรียกพัก
ที่
พักพักเรียกก็มาพักก็เด้อ
ของที่ จำเป็นในการ
เล่นเนาะ
ใช้
พักคนคนเจ้า
สำหรับทำอาหารทำกับข้าว
ใส่จึงก็เจ้าละ น้อยไม่พบเจ้าเด้อหมอเด้อ
ในงานต่างๆ ตั้งแต่เสร็จงานแล้วก็ จะทำพิธี
โอ้ย
เซ่นไหว้
คำไปชั่วเป็นพนเฮ้ย
ขอขมา
เออนี่
ก็ถือว่าเป็นการขอขมา
นี่ง่าย เจียบมาจุ่มมารงมาสุกเด้
ก็เป็น
อตาจังกรานคำสุกคำชั่วเด้อเนาะเฮ้ย
ความเชื่อ เป็นประเพณีที่ สืบสาน
เที่ยวนะ
ต่อๆกันมา
หนูสตางค์ที่กันโยแกง
สำหรับ
เอ้ย
ได้ผูกแขนนี่ก็จะไปผูก
ណា ប ផកទឹកប ផកឡើងដៃឡើងជើងเด้อនេះ
แม่ครัว
ណាទៅ
กับพ่อครัว
យ៉ាអុយយ៉ាអុយប្រាប់
យកស្លឹកអុយបើស្លឹកដាក់ដីនេះហាងសែន សំណែនដាក់អុយស៊ីចុកត្រីនេះហាង
ស្លឹក អឺ
នោះឲ្យស្លឹករមៀតស្លឹកអុយនោះអាបណាច់មកនោះស្លឹកអុយ ធំធំ
នេះស្លឹក ក្រៅស្លឹកក្រៅណាកូនរាប់មើលនេះវ៉ាឡាយើងចាប់មកអស់ហើយអុយ
យកអុយស្លឹកក្រៅនោះណាស្លឹក
អូស្លឹកនេះក៏
នោះ
នោះស្លឹក
រមៀត ស្លឹកអុយនោះ រំ
អឺ កំឡង រុនកំឡងអុយ នោះណា
អើ នោះយកមកអើមកដាក់ស្លឹកតែនោះហាងដាក់សែនអុយស៊ីចាប់
យកស៊ីឲ្យចប់ណាលេនដាក់មួយ ទៀត
អឺដាក់ ត្រង់ហើយ
អឺយីស៊ីเอาเฮ้ยจ่าจัน
ខាងក្រោយហើយ
โอ้ยก็แม่ก็วันที่น้ำจอ
ยังก็รอยอันที่แรกนี่รอบายโยสปลานี่สู
ก็สักสักนี่นัวนี่เอาปรุงเอานักบกเครื่องบกครั้งเอ้ยเอาเจียกเอาจุ่มเอาเล่นพบเล่นจวบปนเฮ้ย
สาธุครับ
ดูดัก
เอารักรังก็ตุปนขอเลยแจกดกำกดเวนตาตู
สลับนูบาย ត្រែឯងចុះ
ណាមួយយួនមួយ
ថាត្រែឯង
ទុកត្រោอ่ะ
នោះ ហើយឲ្យ យកចែក នោះអ្នក ភាសាទៅតែនោះហាង
เดี๋ยวใจพิทัศน์องค์กอดคลอก หน่วยบัตรซ้ำนะเนียนแกชัวเลย
នោះ ស្រា បាយ សម្ដា
อ่า
ยาย
ម នោះដាក់
เรื่อยๆ อ่าสาธุครับ
นี่ เจ้าบัตรเอาบะเออ
ក៏នោះស្រាបាយចិត្តចាក់ពិសេស នេះនៅរួចអស់ហើយ
คุณหน่วย
ก็หลังจากที
ចាក់ ហើយ ចាប់ នោះ
่ อ่าเซ่นไหว้
จักอ้อย จึก
เซ่นเตา
จ้า
តែ បាយដាក់ នោះស្រាប់នោះ
เรียบร้อยก็
ไม่อยาก
คนเฒ่าคนแก่ก็
โอ้อันหัวจักถึงห้วยก็เธอก็เคยเลยอันนี้ดักไป
เบียร์ทุกสรา
อ่าจะเอา
โอ้ย
แฮ
ฝ้าย
ทุกเรียทุก
นี่ดู
ผูกแขน
ชาเอ
นี่ យក សម្លាដាក់
อ
ไปผูกกับแม่ครัว พ่อครัวโอ้
สีขาวก่อนโอ้ย
โอ้ยเจ็ด
ระเบิดเอ้ยระเบิด
วายวาย
ខ្ញុំតែមិនត្រូវអញណ
อืม
นี่นี่อ่ะก็อ่ะเฮ้ยก็ไปด้วยเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ไม่ไม่ไม่หนูมันจะจ้า
เลิกตึกเจ้า
เอออย่าช่วย
นางคันด้วย
เอาโอ้ยยังไง
เฮ้ยกันหัวระเบิดได้เครียด
ระบบได้
เอ้ยเครียดเลยนะ
ใจรำคือเนาะมันเยอะมาจาก เรื่องคือหางกันทองทอย
จักอ้อยนี่จักอ้อยเฮ้ยเด้อนี่มา
โอ้
เอา
กิน
ตีเยอะเด้อ
ไปฮะ
โยวายไม่จัก
นี่แสนเจ้า
เอาแซนรวยหอย
เออเออรวยเฮ้ย
รวยจังเลยกิจตามเดิน
เออ
อ่า
ปอนู่นโยยหมดเลยนู่นห้างนู่นห้าง
เอ้ยอย่าเดินมาทางนี้นี่มันเหยียบแก้วนู่นเดินโค้งไปนู่นเออจะเก็บเอง
เอา เอาเราเขา ยิ่งไม่ได้ใส่รองเท้าด้วย
เสร็จแล้วก็
บอย
อ่ะ
โยกไวไม่ยาก
จะไปผูกแขน
อ้าว
อ่า คนที่มาร่วมด้วยช่วยงาน
เบิ้งเบิ้งเบิ้งสิขาดเบิ้ง
อ่าแล้วก็พ่อครัวแม่ครัว
เหยียบเจ้าของนี่นั่น
ทั้งหลาย
บอ
ถือว่าเป็นการ สิ้นสุด ในการทำการทำงาน สิ้นสุดใน
ไปย่าไปไประวังเหยียบลุงย่าไปเดี๋ยวเหยียบเศษแก้ว
งานบำเพ็ญกุศล ของคุณพ่อสมสุขสิงห์เจริญ ในวันนี้
เจิมเด้อ
อาหารเลี้ยงแม่ครัววันนี้ก็เป็นอะไร แล้วโอ้ยนี่ก๋วยจั๊บ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
แม่เตี๋ยวไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
นะครับแม่ครัว
ไม่ใช่กล้วยนะ
แม่แม่เตี๋ยวไม่ใช่กล้วย
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
อืม
นะ
เนี่ย แต่กิน มาก็มีเด้อ
นะครับบ่บ่เป็นหยังดอกให้แม่ครัวเพิ่น กินแล้วผมบ่เป็นหยัง เอ้แซ่บๆแปะ
มึงมาถ่ายก็ขออนุญาตหรือเปล่า
ฮะ
ไม่ได้ขออนุญาตนี่มาถ่าย มั่วแล้วเนี่ยมั่ว
เอาไปตั้งไว้หันเดี๋ยว
ตอนงามตอนงามๆบ่ท้าย
ให้เครื่องปรุงเขา เนี่ยไม้ซ่อนในภูเขาจังขั้นเนี่ย
ถามกันตะโหดกันตะโหด
เอากันคืนห้อยเอาครบเนี่ย
นี่แบกกับพวกดักอาจอ้อยนี่
จะได้
เนื้อไทยเจ้าแต่ขนมไทย
อ๋อกี่โมงตอนไหน
แน่
ยืมมันนึกหักเนี่ย
เป็นแบบเจนจังสามโอ้ยเบียด
เฮ้ยเลย อ๋ออยู่เป็น
กินข้าวลูกกินข้าวมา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 
rồi rồi bàn nữa
ไม่อร่อยเหรอจาน
đó ba rồi
เยอะบ้านเดิน
ของใครกินให้หมดงานยายใส่ให้หน่อยเดียวกินไม่หมดเลย
ดันรอยยกบ้านเดินมุนนั่น
ยอมมากินให้หมดเลย
มันเดิน
กินอะไรมัวแต่จะเล่นนี่แหละ ยายไอ้
นี่เล่น นี่ยกมัน
นั่นเขาถ่ายวิดีโอน่ะเห็นไหมอ่ะปากยายๆนู่น จะกินหัวแม่ใครจะเล่นก็ต้องกิน ใครจะกินก็ไม่ต้องเล่น
เสร็จหมดแล้วเดี๋ยวจะมามา
ถ้าเล่น ถ้าเล่นเนี่ยไม่ให้กิน
เคี้ยว เคี้ยวเคี้ยว
กำลังเดิน
ว่าโดนตาเบ็ด
อันนี้เรื่องอันนี้ก็บ้านเออ
ว่าโดนตาเบ็ด
อ๋อหนูตาเป็นก็อยู่
ตาเข้าสิละ
อืม
ตาสกแดง
หมดแล้ว ไม่ได้ตาเข้าโดยตรง ก็บัดยืง ห้องเรียมได้ เลือกด้วยบา
เลย
ลงระเบิด
จ้าเรียนก็ไม่รู้ไปเอาที่มา
ได้เลย วาสนามัน สบายโอเค กี่บาทจะไป
มาถึง
ก็ ดูบรรยากาศ อ่าการเซ่นไหว้ เขาหลังจาก อ่าเสร็จพิธีเสร็จงานครับ ตามประเพณีบ้านเรา ก็จะผูกข้อต่อแขนให้แม่ครัว
แม่มันพูดอะไรของแม่ เออ แบบนี้กันตักตกรอบมันก็
จันไปวันไหนจัน จัน
เอ้ย เอ้ยลือลือไม่เฮ้ยกำลังลือไหม
ฮะ
กำลังลือไหมเฮ้ยแต่เธอบอลไปวัน เด้ยเด็กเธอธรรมดาถวายสังฆทานซื้อๆเด็ก
ถวายสัง
ทานธรรมดา เออคำไม่เพชรคำไม่ไฟ
แม่งเพชรมาเอง
จะให้ ของพวกเขามาจวบ
អញថាទៅតាប់បកមក
ตรงแล้ว
អញគឺនោមមកណែកំហាន់ចោះ
คุณเย
យាយនោះថាយេក្រៅអុយមួយទៅនំដាក់កតុយយាយគ្នាទុកពី ល្ងាច
บอก สวรรค์ชวน
เพิ่งนาบ้านนะน้องจะนมยังไอ้น้องกันยังเกิดไปเบิ่งปรับ
นะ ฮะ
ชนใจเจอ
บ่ดัลบอกโจกินคุยตอนมอลมาตรอก
นม
อะตอนบานอันคำทาตาปอกโม
นะ มาจะไปนะ
อาดัมตึกกัน
នោះចុះអានលឺសំឡេងតលកឯងមានរកមួយក៏មិនឃើញខ្ញុំតិចលឺសំឡេងកៃបានផែងក្រាកក្រាក
ฮะ
ថា អញចាំ តនេះអាចារ្យនេះ
โอ้ดู อาเปาอาเปา
យើងในห้างก็ยังเคลียร์เอาเด้งได้